สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องเป่าเป้ยกันค่ะวันนี้มาเล่นเกมวิดีโอกันค่ะ เชมมามัสโต บ้านหลังนี้ไม่ได้ตกแต่งนะคะ แต่มีแต่ของกากเฉยๆ โอเควันนี้เรามาสุขใช่ไหมเนี่ย ไปชั้นสอง20 กันยายน เขาว่าไปที่บ้านชั้นสอง ก็คือบ้านที่มีกาเกีย พิว อุ้ยไม่น่ากากนะ แต่ว่าฉันโดนทำโทษแน่เลย ว่าฉันมารับของสาย แบบนี้จะเศร้าแน่ไม่เอาไม่เอาไม่ต้องไปยุ่งไอ้เรื่องนั้นหรอกเพราะเราเลิกเลย วันนี้กลับมาเด็กสักหน่อยเลย ทำยังไงเนี่ย ถูกหมาน้อย นี่นายต้องการที่ฉันต้องการ มีสเปรย์น้ำหอมด้วย เฮ้ย ถูกแม่ยังไม่กลับมาอยู่เหรอเนี่ย หมามันนอนง่วง เฮ้ยเรานี่มันจะมาทำอะไร เครื่องครัวเนี่ยนะ เอาแม่กลับมาแล้ว พอได้นี่ ลูกรับของขวัญยัง หนูรับตั้งนานแล้วแม่ด่าท้องแล้วจ้ะฮะท้องเหรอคะแต่หนูไม่อยากมีลูกของฝาแฝด เขาไปนั่นท้องครั้งแรกที่เธอไม่รู้ถ้าเธอไม่อยากท้องเนี่ย ก็เอาไว้ไกลๆซะ โอ้ไม่นะฉันต้องเรียนงานลำบากแน่เลยไม่ลำบากหรอก โหจู่อีไม่ต้องมายุ่งเลยที่หลัง โอ้ฉันไม่มีโรงพยาบาลนะทุกคน โอ๊ย โอ๊ยปวดท้องจังเลย โอ้ไม่ได้ฉันปวดท้องโอ้ไม่นะ เขาปวดท้องเหรอก็ใช่สิแกแต่งอะไรก็ได้ตามใจตัวเองขอบคุณค่ะพ่อ ฉันจะแต่งตัวเอาเชียโอ้ย โอเคนี่แหละ เธอเนี่ยเตรียมตัวเก็บของเราจะใช้ชีวิตอยู่บนโรงพยาบาล โอเคค่ะพ่อทำไมเราต้องไปใช้ชีวิตด้วยแล้วหมาเนี่ยนะก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ลูกเข้ากระเป๋า เอาเสื้อผ้าของหนูที่หนูได้มาเนี่ยไปได้ ไปที่รักโอ้ my god ฉันปวดท้องจะตายอยู่แล้วเนี่ย แกตายไม่ตายไงเนี่ยให้ลูกพ่อค่ะค่ะค่ะพ่อ ลูกจะใส่ชุดนี้ไปเนี่ยนะก็ใช่สิ เหมือนเราจะไม่ใส่ได้ พ่อหนูเผลอปิดประตูไม่เป็นไรจ้ะโอ้ my god แฟนจะตายอยู่แล้วเนี่ย เราต้องคุย ไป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 เร็วๆ ไปค่ะพ่อ ฉันจะเจ็บท้องไม่ไหวอยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนสิทัก เอ๊ะเจ้าหนูน้อย ค่ะค่ะค่ะพ่อหนูกำลังเดินมาพอดีเลย ไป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  ไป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  EP 2นะคะเดี๋ยวอีข้อลูกอยากก็ตกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเช่นกันนะคะ